Blaq Lyte Rover ยินดีต้อนรับครับ
Rockets on the bay.
สำหรับ Blaq Lyte Rover นะครับก็เป็น Night Club Underground นะครับแนวเพลงที่เปิดที่นะครับจะค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะหนักนะครับผมเราก็เลยเลือก Void รุ่นที่เป็น Air Series นะครับสำหรับห้องโถงตรงนี้นะครับผมตัว main นะครับก็ใช้เป็นรุ่น Tri Motion นะครับส่วน sub ก็จะเป็นรุ่น Stasys Xair นะครับ ส่วนชุดที่เป็น delay นะครับก็จะเป็นรุ่น Airten นะครับผม นอกจากห้องโถงใหญ่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นห้อง private room นะครับเราเลือกเป็นรุ่น Air Vantage นะครับจับคู่กับ sub Venu 215 นะครับซึ่งเหมาะสมกับขนาดห้องและความดังที่ไม่มากเกินไปครับผมมาดูภาค backbone บ้างนะครับ backbone เราเลือกใช้จาก Allen & Heath นะครับ HM Mixer จาก Allen & Heath เช่นกันนะครับผม Power Amp นะครับเราเลือกใช้จาก Void Acoustics จำนวน 3 ตัวด้วยกันครับผม
ถังครับ หน้าที่หลักๆ คือเป็น technician ครับ แล้วก็ทำ sound ด้วยครับ booking ด้วยนิดหน่อยครับทำงานกับวอยเป็นยังไงบ้าง ก็วอยมันก็โดยชื่อชั้นเขาก็อยู่อันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรมากก็แค่มาจูนให้มันเข้ากับ room ของร้านก็ดีมากๆเลยครับ เอาจริงๆแล้วเราชอบ เพราะว่ามันเหมาะกับ club sound มากกว่า มันเหมาะกับไนท์คลับมากกว่าครับ ก็ชอบทุก mood ของเขานะครับด้วยตัว sub เองตัว mid high เอง เคยได้ทำกับที่เก่าเขาก็ใช้รุ่นที่มันต่ำลงมาที่ไม่ใช่พวกเป็น Air Vintage อะไรพวกนี้ก็เป็นตัว Venu ก็โอเคที่เป็นไม้ก็เสียงก็อุ่นอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรทุกรุ่นของเขาก็โอเคหมดทุกรุ่นเลยครับ เท่าที่ประสบเจอมานะครับ Rover ค่อนข้างจะ Open Format ได้หมดเลยครับ มีทุกแนวฮิปฮอปยันเทคโนเลยตอนนี้เราก็พยายามจะดันทุกแนวให้มาอยู่ในนี้ประมาณนั้นครับ แต่ก็ยังคงความเป็น Underground อยู่ครับ ล่าสุดเมื่อว่าวันเสาร์ได้เปลี่ยน main mixer เป็น SQ5 ของ Allen & Heath ครับ ก็แลดูจะเหมาะกับพวกเซต Amplifier ของเขาก็ feedback ดีมากครับ feedback เมื่อวันเสาร์ล่าสุดทุกคนชอบ matching นี้ ครับ
สวัสดีค่ะ ซอค่ะ เป็น manager ของ Rover Blaq Lyte ค่ะ ก็ธีมของ Rover นะคะ มันก็จะเป็น Night Club บวกกับ Venue ที่เหมือนพี่นิกสุปรีดาได้สร้างขึ้นมาให้แบบเพื่อนหรือว่าดีเจทั่วโลกมา hang out กัน อยู่ที่นี่ได้มาแชร์ประสบการณ์ดนตรีให้แบบคนไทยได้รู้จักมากขึ้นค่ะ Rover อ่ะมันแปลตรงตัวเลยก็คือเหมือนคนคนหนึ่งที่แบบ wandering around ได้เหมือนเข้าไปอยู่ในโลกดนตรีของตัวเองอะไรเงี้ยได้แชร์ประสบการณ์ดนตรีแบบเฉพาะทางก็คือ แต่ละคนที่เราจะพามาที่เนี่ยส่วนมากก็จะเน้นให้เขาเป็นตัวของตัวเองเนาะเล่นดนตรีแบบในสิ่งที่เขาแบบอยากจะนำเสนอออกมา ก็คือจะไม่ค่อยได้มีแบบดนตรีแบบเฉพาะว่าแบบผับเราจะเล่นเป็นเทคโนหรือว่าเป็นฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดึงแบบความเป็นศิลปินของตัว DJ หรือ Artist Live Performance ทุกคนออกมาณที่นี่ค่ะ ใช่ เครื่องดื่มส่วนมากที่นี่นะคะ จะเน้นเป็น mixed drink หมดเลย ก็จะไม่ได้ทำพวกค็อกเทลหรือว่าอะไรเหมือนแบบที่อื่นเนาะเราจะเน้นเป็นแบบ first come first serve แต่ก็จะมีพวกเหล้าต่างๆ ทุกแบบแบบพร้อมครบค่ะ ฝาก Rover ด้วยนะคะ ก็ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูกันได้เนาะที่นี่เรามีทั้งเครื่องเสียงที่แบบดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยโดย Void แล้วก็มีไฟจาก Human Spectrum ด้วยค่ะ ฝากด้วยค่ะ